ผู้แตะถ่ายพลังงานพุทธคุณสู่ร่างกายคน ให้คุณรับรู้สัมผัสได้ด้วยตนเอง ผมรายงานตัวอาจารย์หนุ่มพุทธคุณครับ คลิปนี้ขอนำเสนอสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มเบียดนะครับ เป็นซุ้มเบียดทั้งสององค์ เกศ พระเกศทะลุซุ้มเบียดเนี่ยจะมีสองบล็อกใหญ่ๆนะครับ ก็บล็อกธรรมดานี้กับบล็อกของที่เราเรียกว่าลุงพุทธก็คือที่ท้องเนี่ยจะมีร่องนะครับเป็นลักษณะคล้ายกันนะครับ เรามาชมกันชัดๆผมเชื่อแน่ว่าถ้าคุณเห็นสององค์เนี่ย นะ เปรียบเทียบกันเนี่ยถ้าส่องชัดๆเนี่ยนะครับคุณจะเช่าองค์ขวาแน่นอนเพราะองค์ขวาเนี่ยเนื้อสวยเห็นไหมฮะ เนื้อสวยมาก แต่จริงๆแล้วองค์ซ้ายมีพุทธคุณนะครับ ให้ชมชัดๆขยายให้เต็มจอเลย องค์ซ้ายเนี่ยจะมีมือผมก็ไม่ค่อยนิ่งด้วย องค์ซ้ายเนี่ยจะมีพุทธคุณส่วนองค์ขวาเนี่ยเป็นพระยายขำนะครับสมเด็จยายขำเก่าเก๊แต่ปังบันที่ผมเคยบรรยาย ซึ่งสมเด็จพวกนี้ไปตรวจค่าแคนไซต์มันจะมีค่าแคนไซต์เท่ากับพระสมเด็จยุคเดียวกันเลยนะครับสมมุติว่าพิมพ์เดียวกันเหมือนกันเนี่ย นะครับ มันจะมีค่าแคนไซต์เดียวกันเลยนะครับใกล้เคียงอะห่างกันแค่จุดนะจุดศูนย์หนึ่งกับศูนย์ห้าอะไรประมาณเนี้ยนะครับซึ่งอันนี้เป็นการยากต่อการพิจารณาในการใช้วิทยาศาสตร์ตรวจ แต่สำหรับผมเนี่ยไม่ใช่ปัญหาเพราะผมกำพระแตะถ่ายพลังงานใส่ตัวคน องค์ไหนมีพลังงานกำได้แตะถ่ายได้องค์นั้นก็คือพระแท้ก็คือองค์ซ้ายนี่แหละครับ เห็นไหมฮะ ดูแล้วจริงๆแล้วไม่ไม่สวยเท่าองค์ขวาใช่ไหมฮะ ที่ผมบอกไงถ้าคุณเห็นองค์ขวายิ่งด้านหลังเนี่ยโอ้โหคุณเช่าองค์ขวาทันทีนี่เพราะว่าอะไร ด้านหลังมันใช่ไงมันสวยไง เห็นไหมส่วนองค์แท้เนี่ยไม่สวยเห็นไหมครับ แล้วอย่างเงี้ยสายตาคุณจะรอดไหมล่ะผมถึงบอกว่าพระสมเด็จเสร็จเก่าเก๊ทุกรายที่คุณโชโชกันนะตามคลิปตามอะไรเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเซียนใหญ่เซียนน้อยเซียนมีชื่อเสียงเซียนอะไรก็แล้วแต่ หาของแท้เจอได้ยากมากถามว่าเจอไหมเจอเจอนะครับ ร้อยหนึ่งร้อยองค์เนี่ยที่คุณโชโชกันเนี่ยจะเจอของแท้ประมาณห้าองค์นะครับ เพราะนั่นหมายถึงอะไรนั่นหมายถึงว่าการติดกระดุมเม็ดแรกผิดก็จะผิดทั้งรังดุมถ้าคุณเอ่อเข้าใจว่าพระองค์ขวาเนี่ยแท้คุณก็จะ เลือกเช่าแต่คล้ายๆกับองค์ขวานี่คุณก็ติดกระดุมผิดตั้งแต่เม็ดแรกแล้วเพราะนั้นองค์ครูเนี่ยสำคัญสำหรับใครที่เถียงผมไม่จริงอาจารย์หนุ่มที่ผมเห็นอาจารย์หนุ่มโชว์เนี่ยพระเก๊กับพระแท้กลับทางกันคุณมาหาผมเดี๋ยวผมจะแตะใส่แขนคุณเท่านั้นนะคุณเลิกเถียงไม่ว่าจะเป็นเซียนใหญ่เซียนน้อยนะครับผมขอท้านะครับท้าพิสูจน์เลยท้าเซียนทุกท่าน นะครับมาพิสูจน์ความจริงกันเราไม่ใช่เอาชนะกันครับเราเพื่อค้นความจริง